อีกแล้วเพื่อนดูสิเก็บใบพริกหอม แล้วก็ที่ Vivi ไปเก็บพริกสดนั้นมาอ่อมใส่กระดูกหมู กระดูกหมูที่ส่วนตัววิก็แบ่งเอาไว้ ส่วนนั้นก็ไปย่างอันดูใส่ผักใส่ฟักทอง ใส่ อ่อมกระดูกหมูมาเด้อค่ะข้าวร้อนๆกระดูกหมูใส่ใบพริก จวดจวดดูซิลูกโดด Vivi ใส่ใบพริกที่ Vivi ไปเก็บ พริกที่สวน Vivi นะปื้ย มาเด้ออ่อมกระดูกหมูเพื่อมาพี่น้องเอ้ยมันเป็นจะแซ่บแท้ชอบอ่อมค่ะการที่เราทำอ่อมกระดูกหมูนี่เราจะได้ ทานทั้งน้ำซุปลองดู น้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะนัวนัวจวดจวดไปโลด แล้วก็ผักมีผักอะไรก็ใส่ลงไปมีถั่วมี มี สุเกตตี้ดูสิ มีผักอะไรวิก็จะใส่ลงไปเพราะว่ากระดูกหมู แบ่งเอาไปย่างแล้วก็เศษนั้นวิก็ทำเป็นเมนูส่วนตัว ปุ้ยฟดบึมบึมอยู่อ้อมแม่อ้อมแม่ใส่เห็ดใส่อย่างไรเหมือนค่ะคำว่าอ่อมใช่ไหม อุ้ยใส่ถั่วด้วย ดูสิ จะเสียบ่อ้อมแม่อ้อม น้ำตาย่อยปกปกฟังเพลงลุงพลป้าแตนพร้อม มันเผ็ดมันก็ต้องน้ำตาย้อยแหละเนาะ นะคะนะคะดูใบพริกที่ Vivi เก็บมาจากสวนเมื่อเช้านี่แหละ การที่เราทำใบพริกนี้เราจะใส่อ่อมนะคะเอาลงไปเลย โอ้ จุดจวดลงไปเลยจุดจวด ใส่มีผักอะไรก็ใส่ไปมีถั่วมี เออ ใบพริกที่สวน Vivi แล้วก็ใส่ลูกโดดด้วยเห็นไหม พ่อแม่บ้านเราเขาก็จะอ่อมใส่ยอดฟักทองใช่ไหม ปลาเท้าหมอลำ จุดจวดไปปื้ย อ่อมกระดูกหมูใส่ ผักสารพัดผักดูสิคะน่าทานไหมฟดบึมบึมอยู่ กระดูกหมูนี้มันจะทำให้น้ำซุปอร่อย คำว่าอ่อมก็ต้องใส่น้ำปลาร้านะคะ ดูสิ ที่เมื่อเช้านี้ไปเก็บใบพริกมา กระดูกหมูกำลังร่อนๆแล้วสุกนัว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 จวดจวด นะคะกระดูกหมูวิว้ายฟดบึมบึมอยู่แบบนี้ ข้าวว่าไงข้าวส่วนตัว ตอนแรกว่าจะทำอันนี้คำว่าอ่อมทานกับขนมจีนได้ปะคือฟดแห้งแต่ปิดไฟเลยค่ะถ้าฟด ข้าวร้อนๆโอ้ย ร้อนมือข้าวร้อนๆข้าวร้อนๆจวดจวดกับอ่อมกระดูกหมู สารพัดผักบาย Vivi นะคะไปดูเลย อุ้ยซีซาซีซาลูกโดด นะคะปิดไฟนะคะ ผักเอาใส่ลงไปทุกผักแล้ว อ่อมกระดูกหมู นะคะ คนอีสานเขาเรียกว่าอ่อมอ่อมนี้เราได้กินน้ำซุปน้ำซุปจากกระดูก ดูลูกโดดน้ำตาย่อยปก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 น้ำตาย้อยปกปก ลูกโดด Vivi ใบพริกก็จากสวน Vivi นี่แหละจากต้นนะคะ สาระดีๆชอบทานอ่อมคนอีสานชอบทานแกงอ่อมแกง ปลาแกงอ่อมปลาอ่อม อ่อมกบอ่อมเขียดก็บอกไปอันนี้บ่มีมีแต่กระดูกหมู ไปเลยนะคะ หิวแล้วค่ะเที่ยงแล้ว เที่ยงแล้วจะบ่ายแล้วนี่ ทำนู่นทำนี่ <laughs> อุ้ยกระดูกหมู นัวนัวนัวจวดจวดไปโลดแล้วสั่น ใส่ถั่วมีถั่วมีอะไร ป้าโถ ไม่ต้องห่วงข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปอ่อมอ่อมอ่อมข้าวข้าวร้อนร้อนข้าว ร้อนร้อนนะคะน้ำพริกก็ยังมีอยู่ นะคะไปไป Vivi จะไปซด ซด กระดูกหมูชอบเพราะว่ามันเวลาอ่อมแล้วมันจะมีน้ำ หวานนัวนัวใช่ไหมคะนัวนัว มีถั่วด้วย อุ้ยเนาะคนอีสานต้องแกงอ่อม วาสานไปเลย อู้จวดจวดไปเลยค่ะแกงอ่อมแกงอ่อม